เฉิดเทียนเหลา
มันน่าจะเป็นแบบทำมันน่าจะทำแบบ ขนมจีบอะไรอย่างเงี้ยป่ะขนมจีบกับ
เออ ติ่มซำ
ติ่มซำอ่ะหรือเปล่า
อืมคิดว่าเดี๋ยวก็รู้
ใช่
อ๋ออาหารญี่ปุ่น
โอ้โห
ไม่ใช่โอ้โห
ญี่ปุ่นอะไรล่ะจีนขนาดนี้
เฮ้ย อ๋อไม่ใช่นั่นไม่ใช่ตัวนั้นนะนะนั่นก็ว่าทำไมตัวนั้นไปเดินนั่นไปเล่นตัวพี่พุทธอยู่โอเคขออนุญาตกดปุ่มฮะ
เจอวะ
โอ๊ยโอ้ยพี่พุทธ
โอ้ โอ้มันคืออะไร
โอ้ ยจะหยิบข้าวเดี๋ยวนั่น นั่นต้อง
ขอกดปุ่ม
ข้าวเสร็จวันไหนพี่
<laughs> ไม่ไม่ไม่ เอาส้ม โอเค
ทำไมไม่ใช่หม้อหุงข้าวโอเคแล้วก็แล้วก็ปลา
ปลาเร็ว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  ปลา
ปลาเอ้าแล้วนั่นเอาหม้อไปตั้งบน
ปลาอยู่ไหนอะ
นั่นนั่นเอาหม้อไปตั้งบนกล่องปลาขอโทษ
ปลา โอเค
ถัดไป นั่นทำ
เดี๋ยว
นั่นเอาซาชิมิไปเสิร์ฟนะปลาที่หั่นไว้
นี่นี่จานอยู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 ่นี่
โอเค
เร็ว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  เร็วมันกดแล้ว
อ้า
ไปเร็ว
โอเค number one
แล้วก็
พี่พุทธทำไอ้นั้นอยู่ใช่ไหม
ส้ม ส้มกับพีชส้มเหลือเสือเหลือส้มต้องกดปุ่มอ่ะนั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดปุ่มให้โอเค โอเคไป แล้วอะไร ทันไหมไม่ทันแล้วหมดแล้ว
โอ้ เฮ้ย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  โอ้ไม่ทัน โอ้โห
โอ้ โห
โอ้โห
พี่พุทธจะหั่นเนื้อ
โอ้ ทัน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  มันต้องเอาไป
แล้วก็เอาไปต้ม
ไปนี้หรอผัดในนี้หรอ โอ้
พี่พุทธ
เอาไปต้ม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 
เอาไปต้มไม่ใช่เหรอ
ไม่ต้มก็คือหม้อนั่นแหละ
ต้มคือหม้อใหญ่นี่เหรอ
ใช่
โอเค
ดีแล้วก็เส้นแม่เอาเส้นใส่ด้วย
เธอเอ้ยเอ้ย <coughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเนื้อก่อนเอาเนื้อก่อนโอเค
กุ้งสองอัน
แล้วก็เส้นเส้นอยู่ตรงไหนอะเส้นอยู่ตรงไหนอะ
เส้นอยู่ตรงนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น ฝั่งนู้น
ไอ อ๋อไอ้นี่คือเส้นเหรอ นึกว่าข้าวโพด
ใช่ เฮ้ยทำไมมันนานจังอ่ะทำไมมันต้มนานจัง มันต้องทำอะไรกับที่ต้มนี้ป่ะทำไมมันนานจัง
อ่านั่นรู้ละ <coughs> ไม่ใช่
หรือว่ามันเสร็จเลย
มันต้องลากเดี๋ยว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 โอ้ยออกไปสิ
ลากไง
เราไม่ได้จุดไฟเว้ย
อ๋อ <laughs>
คือไฟอ่ะมันไฟมันคือมันมีเตาสี่เตามันจะมีไฟแค่สองเตาแล้วเมื่อกี้มันไม่ใช่เตาที่เราทำอ่ะ
อันนี้คือจานหน้าอัน หน้าอันนี้มันคือจานไอ้เล็กๆเนี่ย
อ่ะเหรอ
นั่นอันนู้นเสร็จแล้วนู้นเสร็จแล้ว
ไม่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 เดี๋ยว
เฮ้ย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 ยังไง
ทำยังไงอ่ะ เอ้าไม่ทันแล้วเออ
อ๋อน่าที่เข้าใจแล้วไอเนี้ยอันเล็กๆอ่ะคือมันเอาไว้ตักจากหม้อใหญ่มาใส่จาน
อ๋อ อ่า
แล้วมันมีแค่อันเดียว โอเคเข้าใจ
ไปไปไปหมดแล้วอ่ะพี่พี่พุทธเสิร์ฟยังอ่ะ
โอเคเข้าใจ
พี่พุทธไม่เอาไปเสิร์ฟอ่ะอันแรกอ่ะไปแล้วอ่ะ
นี่ต้องตักไปทิ้ง
เดี๋ยวเอานี้กลับเข้าไปใน
เอาใหม่เราต้องเอาใหม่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  restart พี่ว่าจริงๆถ้าเรายืนกันคนละฝั่งแล้วก็แบบหยิบโยนหยิบโยนน่าจะเร็วกว่านะ
นั่นสิ เฮ้ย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 อ๋อมันเลื่อน
ใช่ใช่ เฮ้ยเฮ้ยนั่นของพี่
หืม
เสิร์ฟ
โอ้
พีชมาแล้วจ้า
พี่พุทธน่าถูกกีดกันด้วยโชคชะตา
เขายืมองุ่น
เอาเลย พีทนั่นน่าเข้าไปหันพีทไม่ได้ จริงๆอ่ะเราต้องยืนคนละฝั่งแล้วเราต้องเอาที่เราได้มาตั้งตรงกลางพี่พุทธด่านเนี้ย
จริง จริงด้วยเอาเอาพีชพีช เอาพีชไป
โอ้ กระเด็นเลยเมื่อกี้
หั่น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 
โอ้ยโอ้ย
หั่น
อย่าโยนมามันโดนน้อง พี่พุทธ มันโดนน้องไม่เห็นเหรอ เพลงเป็นอะไรอ่ะ
อ่าได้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  ส้มพีช แล้วก็องุ่น โอ้
เฮ้ยแต่เราไม่ติดลบนะ
ดีใจจัง เดี๋ยวพี่หั่นปลาให้น่าทำข้าวกับสาหร่าย นายจะต้องหุงข้าวก่อนนะรู้ไหมมันจะได้ไม่เสียเวลานะ
เดี๋ยว เดี๋ยวนะขอพี่
เสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟโอ้โอ้โอ
พุ ทธ
้
ว้าย
เอาไปเสิร์ฟซาชิมิก่อนเสิร์ฟซาชิมิก่อน
เอาข้าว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 นายข้าวนายเอาข้าวไปใส่จานนู้น
ข้าว finish finish
แล้วเอาข้าวมาใส่จานนี้ทำไม
finish
จานมันอยู่ตรงนู้น
จานแล้ว
โอ้ยเธอจะบ้าตาย
โอ้โอ้เอาไปใส่เอาไปใส่เอาข้าวไปใส่เอาข้าวไปใส่นี่
มันใส่ได้เหรอ
มันเปลี่ยน มันได้นี่ไง
อ่ามาจัน เออได้ได้
เอาไปทำต่อเอาไปทำต่อทำต่อทำต่อซาชิมิ ใส่จาน
ซาชิมิซาชิมิ
ได้แล้ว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 ทำส้ม
ซาชิมิได้แล้วโอเค น่าทำน่าทำองุ่นพีชน่าทำองุ่นพีชพี่ภูทำส้มพีช
ส้มพีช โอเคโอเคโอเค
โอ้ย
ส้ม เฮ้ยมันเอาส้มออกมาไม่ได้น่าต้องกดปุ่ม
ขอโทษ
เธอโยนใส่ฉันทำไม
ไม่เอาไปโยนทิ้งทำไมยังไม่หั่นเลย โอ๊ย
<laughs>
กี่กันด้วยชะตาอีกแล้ว ฉันคงต้องยอมพ่ายแพ้ นั่นเอาวันนี้ไปจัดจาน ไม่มีจานให้จัดเลย อ๋อนี่เจอแล้ว
นี่ไงนี่ไงได้แล้ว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 
โอเค แล้วก็ส้มอยู่ตรงนู้น
โอเค เร็ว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 แล้วทำไมเธอไม่เอาจานไปนี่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 
เอาเอา
จะเดินมาทำไมจะเดินมาทำไม
<laughs> แล้วแทนที่จะตั้งไว้โอ้ย
เร็วจะหมดเวลาแล้ว อะไรก็ได้
โอเค
พีช
นั่นทำซาชิมิ
ส้ม ส้มส้ม ส้มส้ม
โอ้ย
ส้ม
ไม่เคยจะได้ทำงานดีๆเลย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมดเวลาแล้ว โอ้กอดหมดเวลา เอาอันเดิมนั่น
อันเดิม
พี่จะต้องเล่นหม้อไฟ
<laughs> มันติดใจอะไรอ่ะ มันติดใจอะไรอ่ะ
ต้มข้าวต้มข้าวต้มข้าวก่อน
โอ้ยมันมีมังกรด้วย
โอ้โยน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 ได้ปะโยนได้ปะ
มันโยนยังไงอ่ะ
โยนได้ปะ ชิป
มันชิปเหรอ
โยนไม่ได้อะ
โยนไม่ได้อ่ะ โยนยังไงอ่ะอ๋อโยนได้แล้วติดถามมังกร
เอา โอเคโยนมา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 
โอเค ลงถังขยะวันนี้ <laughs> หยิบเองเหรอ
เดี๋ยวพี่โตให้เดี๋ยวพี่โตให้
เนี่ยพี่พุทธพี่พุทธทำอันนั้นนั่นนั่นนั่นทำผลไม้นั่นทำผลไม้
ที่สองที่สอง
ส้ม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 อยู่ไหนวะส้มอยู่ไหนวะส้มอยู่ไหนวะส้มอยู่ไหนวะ
โตไม่ได้อยู่ตรงนี้โตไม่ได้อยู่ตรงนี้
อยู่นี่โอเคเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว
เอิ่ม
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
จาน
อ้าย มันจะหมดเวลาแล้ววิ่งไปวิ่งมาแล้วได้มังกรน่ารำคาญนี่
จาน <laughs> โอเคเดี๋ยวพี่รับเองนั่นต้มข้าวต่อเลย
โอเคเอาจานมาครบครบครบโอเคได้มาต้มข้าว
ต้มข้าวต่อเลยต้มข้าวต่อเลย
ข้าวข้าวอยู่ไหนวะอ๋อเจอแล้ว ทำไมเราถึงใช้วิธีการต้มข้าวอ่ะ
ข้าว เดี๋ยวพี่หั่นแตงกวาเดี๋ยวพี่หั่นแตงกวา
โอเคแล้วก็สาหร่ายสาหร่ายสาหร่าย
โอเคโอเคโอเคแล้วเดี๋ยวพี่รับข้าวให้เดี๋ยวพี่รับข้าวไปฝั่งนั้นวางไว้เลยวางไว้เลยอ้าวอ้าวหมดเวลา <laughs> เอ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ธรรมดา
เราก็มีความสามารถนะ
เออ โอ้ย
ทำไมด่านนี้มันดู simple แปลก
โยนเนื้อได้ปะวะเฮ้ยได้ได้ได้
ๆอันนี้ไงเข้าไปแล้วโอเค
เอากุ้งเอากุ้งเอากุ้งโยนกุ้งมาให้หน่อยโยนกุ้งมาให้หน่อยเดี๋ยวสับ
เอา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 แป๊บนึงนะโอ้ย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 
กุ้งเอากุ้ง
โอเค
โยนมา
เอ้าเอ้ยเอ้ยพี่พุทธพี่พุทธพี่พุทธช่วยนั่นด้วย
โยนไปไหน <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะไม่แล้ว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 
ช่วยด้วยช่วยนั่นด้วยมัน
โอ้ก็ทัน
โอ้โหไอตัวนี้ไม่ได้จริงๆอ่ะ
โอเคอันนั้นเสร็จแล้วนะเราจำไปรับ
โอเค
เราจำไปรับจำไปรับเลยไปไหมเอาออกก่อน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 
โอ้ไม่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  ช่วยด้วย โคตร
เรียกแล้ว เออ
ขอโทษ
เออที่ดับไฟที่ดับไฟ
ทำไม โอเค
เอาดับไฟนั่งดับไฟเดี๋ยวพี่เอานี้ออก
โอเค
ดับไฟเร็ว
นะเอาไหนบอกว่าที่จะดับไฟไง
โอ้มังกรนี่เป็นอะไร พี่บอกว่าถ้าดับไฟเลย
มันทำอย่างพี่นั่นโดนมังกรดัน
โอ้ my god
โอ้โห ไม่ เรา เราควร
my god มังกรนี่ มันเป็นอะไร
เพลงบางทันต้องขึ้นแล้วอ่ะนะตอนเนี้ย ไฟเออร์
<laughs>
เฮ้ย
ไม่ขายแล้วไปไม่ขาย
เฮ้ยเราได้เจ๊เราได้เดี๋ยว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  แล้วนั่นเดี๋ยวนะเข้ากองไฟทำไม อ่า ท่ามกลางไฟไหม้อ่ะพี่พุทธเมื่อกี้มันเสร็จไปอันนึงเว้ย ไม่ไหวแล้วอ่ะ
<laughs> ไม่ขายอ่ะ
น่าเล่นต่อไม่ได้แล้ว มันเข้า
โอ้ my god
เราคือแบบคือในจุดที่พี่พุทธอ่ะกำลังจะแบบทำให้อันนั้นมันหยุดไหม้ได้ใช่ไหมมังกรอ่ะมันก็มาดันพี่พุทธออก โอ้ โอเคพี่พุทธเราต้องตั้งสติไป
โอ้ยพี่อยู่ข้างในพี่อยู่ข้างใน
อ๋อโอ้
เดี๋ยวพี่หันให้นั่นไปดูอันนู้นเลย
โอเค
โอ้มันมาอีกแล้ว
เอา โอ้ยนั่นเกลียดมังกรที่สุดเลย
อันนี้เสิร์ฟได้แล้วนะอันนี้เสิร์ฟได้แล้วตรงกลาง
โอ้ยเออ น้องน้องโอ้โหพี่พุทธโอ้โหมันโอ้โห
<laughs>
พี่พุทธนั่นรู้แล้วคือนั่นนั่นวางอันนั้นผิดที่คือเราต้องวางให้ให้ให้อยู่ในจุดที่พี่พุทธหยิบได้อะ
นั่นเอาพีชให้หน่อยเอาพีชมา
ถ้าน่าเข้าไปวางตรงนั้นอะมังกรก็ทำอะไรไม่ได้
ใช่
โอเค
โอเควาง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 
เดี๋ยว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 นั่นเล็งก่อนนั่นเล็งก่อน
เออวางเลย
มันน่ารำคาญเหมือนกันนะ เข้ามายุ่งยากอะไรในครัวเนี่ย
วางเลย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 
อ้าอ้า อ้า ได้ไม่ได้อยู่ดี
โอ้ my god น่าเอานี้ไปเสิร์ฟเอานี้ไปเสิร์ฟรับเร็ว
พี่พูดมันโยนได้หรือเปล่าพี่พูดลองโยนออกมาดิ
โอ้ my god ไม่ได้โยนไม่ได้จานโยนไม่ได้มารับเลย
โอเค
รับไปไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้อันนี้
<laughs> โอเคได้แล้ว
เสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟ
โอเค
แล้วก็ขาดพีชพีชพีชกับองุ่น
ได้ไม่ได้เอาอันนั้นเข้าไปต้มสักทีเนี่ย โอเค
วางวาง
พี่พุทธเอาเอานึ่งเออ
โอเคเอาพีชกับองุ่นเอาพีชกับองุ่น
อะไรต่อวะ พริกกับองุ่นพริกกับองุ่นพริกกับองุ่น
เอาหาจังหวะวางเลยหาจังหวะแล้ววางเลยตรงไหนก็ได้
โอเค
ยกเว้นมุมเย็บ
โอเค
นี่แหละถูกต้อง
แล้วก็พีช
โอ้แป๊บนะ โอเค
มาเย็นแป้นอะไรตรงนี้ เดี๋ยวนั้นเล็งโอเคไป โอเค
โอ้ถูกต้อง เอาเลยเสิร์ฟเลย
เฮ้ยเรามันสุดยอดว่ะ
แล้วก็อันนี้นะอันนี้อันนี้เดี๋ยวเรารับเรารับเสิร์ฟอันนี้อันนี้
อันไหน อันนี้นะ
เดี๋ยวเออเย็บ เดี๋ยวเสิร์ฟเลยนะ
หนึ่ง สอง สาม โอเค
เย็บ แล้วก็ขอขอขอกุ้งเลยแครอทไม่นะคะและเอากุ้งเลย
อะไรอีกอ่ะโอเค
เออได้ได้มันได้
แต่มันไม่อยู่ในเมนูมันอยู่อันหลังโอ้ my god ขอปลาปลาเออ
ก็ใช่ไงตอนแรกเราตั้งใจจะทำไว้หลัง
โอเคพี่พุทธเต็มตัวเอาปลาสับ
อ้าวออกออก
ก็ยังดีที่ไม่ติดลบ
โอ้ my god มันมันควรจะเล่นด่านที่ไม่มีมังกรเช่นด่านหม้อไฟโอเค
เอ้
โอ้
ย โอ้ว้า
แต่ว่าเราควรเล่นต่อ
ไม่
<laughs>
<laughs> ขอร้องเจ็บคอไปหมดแล้ว
เอ่อ อะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เส้นเส้นเนื้อกุ้งผัก
เอ่อกุ้ง
นั่นเราเส้น
เส้นเนื้อกุ้งผักโอเค พี่เอาพี่เอากุ้งมาโอ้ยกุ้งกุ้งอยู่นี่
โอเคไม่ต้องจุดไฟมันจุดไฟอยู่แล้วมันจุดไฟอยู่แล้ว
โอเค
ผักแล้วผักอยู่ไหนวะอ๋อ
เนื้อเนื้อ เฮ้ยไฟมันหายนะไฟมันหาย
ไฟมันหายเอ่อ
เออทำไงอ่ะ
กดกด ไม่ใช่ เอ้ยทำไงพี่บุญลากลากมันลากมันลงมาลากมันลงมาจับแล้วลากมันลงมา จับจับจับหม้อจับหม้อจับหม้อแล้วลากลงมา
ทำยังไง
ลากลงมาที่ไฟอันล่างเอ้ยลากลากไปทางขวาลากไปทางขวาลากไปทางขวา
ได้ไง ทำไม่ได้อะ
แผดไอ้เส้นมันอยู่ทางขวาเออ เอาลากกลับมาลากกลับมาเออ
โอ้มาแล้วมาแล้ว น่าทำผลไม้ยัง
<laughs> ทำทำโดนพี่พุทธเรียกไปลากไฟเมื่อกี้
ตรงนี้ เดี๋ยวพี่ทำเองให้
ทีมเวิร์กเยี่ยม แล้วก็พีท
เออโอ้ทำไมแล้วก่อนมา
<laughs> เองลากไปไหนอะ พี่พุทธหยิบหยิบอันนั้น พี่พุทธอันนั้นเสิร์ฟได้เลยไหมอะ
โอ้ยมันอยู่ที่พื้นอ่ะ
พี่พุทธปล่อยกระทะ เออ
พี่ปล่อยแล้วโอ้ได้แล้วได้แล้ว
นั่นไง โอเค เอ่อแล้วก็เส้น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 
โอเค กุ้งกุ้ง กุ้ง กุ้งผักเส้น
โอเค เดี๋ยวนั่นลากกระทะออกก่อน
ผัก
โอเค เยี่ยม
โอเค
ผักใส่เยี่ย
โอเค โอเค เอิ่ม
โอเค
เอิ่มพีชพีชกับองุ่น โอเค โอเค
พี่พุทธเสิร์ฟเลย
โอเค โอ้โอ้โอ้
พี่พุทธไปเสิร์ฟ ไปเสิร์ฟ That's it เร็ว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 สามวิสามวิสามวิ ก่อนสิ เฮ้ย เฮ้ย
โอ้